สนับสนุนโดย
ครีมโทนาฟ มีตัวยาทอนาฟเทคใช้รักษาโรคผิวหนังซึ่งเกิดจากเชื้อรา น้ำกัดเท้า ฮ่องกงฟุต คันตามนิ้วมือนิ้วเท้า คันในร่มผ้ากลากเกลื้อน เชื้อราบนหนังศีรษะ ครีมโทนาฟ
ราชินีลูกทุ่งพุ่มพวงดวงจันทร์ถือว่าเป็นศิลปินต้นแบบของศิลปินหลายๆคน อย่างลำซิ่งสาวหญิงลี ศรีจุมพลก็มีแม่ผึ้งเป็นต้นแบบเหมือนกันค่ะ ถึงขนาดใส่สร้อยล็อกเก็ตรูปแม่ผึ้งที่คอเลยทีเดียวค่ะ
ล็อกเก็ตเป็นรูปของแม่ผึ้งพุ่มพวงนี้น้องเอาให้
ครับ
เพราะว่าที่วัดทับกระดานจะทำแจกศิลปินที่ไปร้องเพลงในวันเหมือนประจำปีงานประจำปี
จ้ะ
แล้วทีนี้หญิงก็ไม่ได้ไปหรอกแต่ว่าหญิงอยู่ห้องอัดบังเอิญทำเพลงเสร็จวันที่สิบ ทำเพลงสิบสองทำไกด์สิบสองส่งให้น้องสิบสามซึ่งเป็นวันรำรำลึกแม่พุ่มพวงสิบสามมิถุนาพอดี น้องเพชรก็มาเจอกันวันหลังจากนั้นก็เอาสร้อยคอให้หญิงบอกเป็นของที่ระลึกหญิงก็เลยรู้สึกว่ามันมีอะไรหลายๆอย่างที่ สมพงษ์กันในวันเวลานะคะแล้วก็ ก็เลยใส่ใส่ด้วยความรู้สึกเหมือนมีความรู้สึกว่า
มันมีเซนส์มา
มันมีเซนส์ว่ามาสนับสนุนพวกเรานะแม่มา มาผลักดันอุ้มชูลูกชายแม่นะ วันนี้หญิงลีก็ได้ช่วยน้องชายคนนี้เต็มที่แล้ว จะมากจะน้อยเท่าไหร่อันนี้ก็ บารมีแม่ผึ้งที่แฟนๆรักแม่ผึ้งเนี่ย
ครับ
ก็จะประคับประคองน้องเพชรให้สู่สายตาประชาชนให้ได้มากที่สุดแล้วก็ให้มีศักยภาพมีความสามารถ มีประสบการณ์ด้านหน้าเวทีให้มากที่สุดเพื่อที่จะ อ อยู่ตรงนั้นได้อยู่ตรงเวทีได้ค่ะ
ครับ
ให้เป็น professional มืออาชีพบนเวทีได้ค่ะน้องเพชรเป็นเด็กที่อ่อนน้อมค่ะไปเจอใครน้องเพชรก็จะอ่อนน้อมยกมือไหว้แล้วก็พูดเพราะ
ครับ
เป็นคนที่ถือว่าเป็นคนโตแล้วที่มีประสบการณ์แล้วแต่ก็มีความอ่อนน้อมนะคะแข็งแกร่งจิตใจแข็งแกร่งร่างกายแข็งแกร่งแต่จิตใจของเขาอ่อนน้อมกิริยาของเขาอ่อนน้อมน่ารัก ไปรีสอร์ทหญิงลีวันที่สิบสองใช่ไหมสิบเอ็ดไปไหว้แม่พุ่มพวงสิบสองสิงหาไปร้องเพลงวันแม่ที่รีสอร์ทหญิงลีคนเต็มเลยคนมารุมถ่ายรูปมากอดน้องเพชรเต็มเลยค่ะแล้วก็ร้องไห้ตามน้องเพชรตอนที่น้องเพชรร้องเพลง โลกของผึ้งค่ะหญิงก็ร้องตามแบบมันเป็นอะไรที่ประทับใจอบอุ่นค่ะสัมผัสได้ค่ะ
ประทับใจแบบนี้ซิงเกิลคู่ซิงเกิลที่สองต้องมาแล้วล่ะค่ะ ติดตามทุกความเข้มข้นของคนลูกทุ่งได้ที่แฟนเพจข่าวลูกทุ่งและ YouTube ข่าวลูกทุ่ง ติดต่อโฆษณาได้ที่บริษัทช้างไทยเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด นึกถึงลูกทุ่ง นึกถึงช้างไทย